สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ วันนี้เราพามาลองเล่นเกมมือถือใหม่นะครับ กับเกม Journey Renewed คัมภีร์แฟนตาซีนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ เปิดให้ทดลอง Close Beta นะครับ ใน Store ไทยแล้วนะ ตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะครับ ใครที่อยากลองเล่นก่อนเนี่ย ก็สามารถดาวน์โหลดมาลองกันได้เลยนะครับ ตรงนี้จะมีประกาศสำคัญอยู่นะครับ ก็คือ จะเป็นช่วงทดสอบนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนนะ ทดสอบนะครับ ตั้งแต่ 24 กันยาจนถึงวันที่ 8 ตุลานะครับ แล้วก็ จะมีกิจกรรมด้วยนะ ก็คือล็อกอินวันที่ 2 นะครับ ได้ SSR ฉางเอ๋อนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิด ไปถึงด่านหลัก 2-1 แล้วเนี่ย จะได้รับหยกเทวะเพิ่มเติมนะครับ โอเค ไป ลุยดูเลยละกันนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ จะเป็นการผจญภัยสู่ชมพูทวีปนะ ของพระถังซัมจั๋ง นะครับ ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกนั่นเอง โอ้โห เปิดมานี่แบบอลังการ เหมือนนั่งดู ไซอิ๋วอะในแบบฉบับอนิเมะการ์ตูนนะครับ
Hall of Infinity? Is this the place?
อ๋อแต่ว่าเสียงภาคยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ แต่มีคำอธิบายเป็นภาษาไทยนะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมซุนหงอคงมันเท่จัง ในส่วนของเรื่องราวนะครับ เราสามารถกด skip ข้ามได้นะครับ มาใส่ชื่อก่อน ชื่อ Account เรา เฮ้ยเหมือนนั่งดูการ์ตูนจริงอะ โอ้เป็นเรื่องราวของซุนหงอคงอะ <laughs> เจ้าลิงน้อย ไม่น่าใช่ อันนี้เป็นเรื่องราวตัวเรานะ
Don't get so close. The special guest is finally here at Flower Fruit Mountain.
จ๋อคง จ๋อเซีย
Let's not fine.
อ๋อพวกนี้คือลิงที่อยู่ที่หัวโก ซัน
You finally woke up.
ถ้ำน้ำตกนะครับ
Are you hurt?
นี่คือสาวน้อยหูกระต่าย น่าจะเป็นผู้แนะนำเรานะครับ
I'm okay.
Doesn't feel like it's been long.
โอเค ตรงนี้ข้ามได้หมดนะครับ โอ้ ภาพ gameplay สวยเลยนะ เฮ้ย มันเป็นทหารเทพนี่หว่าพวกนี้
Or all of
เทพยักษ์นะครับ
crushed into dust.
In your dreams!
เรามีกระต่ายจันทรา
I can't.
กับตัวเรานะ
But I can't do anything.
เห็นคร่าวๆนี่คือตัวเกมมีระบบธาตุนะ ไฟ ลม น้ำและ <laughs> เท่าที่เห็นนะ
Can.
ตรงข้างบนนี้มันน่าจะมีบอกรายละเอียดใช่ไหมแต่ยังกดไม่ได้นะครับ นี่คืออะไร อ๋อ นี่ไงคำสั่ง
Wait, did you find what?
โจมตี
Come lend me a hand.
นี่อติ เจอบทสวดเข้าไป
Is that your spell? No?
วันนี้เป็นเวทเรานะ
Dare you resist?
Crush them to dust!
โอ้ เฮ้ยภาพดูดีเลยอ่ะ น่าเล่นนะครับ
I too can use spells.
นี่ใช้เวทของตัวกระต่ายบ้าง
Here's a big graceful ball for you.
โอ้มี cutscene เป็น
Are you ready for it?
แบบ ภาพอนิเมะด้วย สวยเลย
Fall now.
จัดการศัตรูได้แล้ว โอ้ไปต่อ wave 2นะครับ ตรงนี้จะมีจำนวน wave บอก แล้วก็น่าจะมี turn บอกด้วยใช่ไหม ข้างบนตรงเนี้ยนะครับ แต่เหมือนศัตรูหนีไปแล้วนะ โอ้โหกลายเป็นตัวใหญ่ ไม่ได้หนี เทพยักษ์ ขยายร่างขึ้นมา โอ้โห มีฉากแบบสู้ตัวใหญ่ด้วยนะ
Terrifying.
เฮ้ย ต้องกดอย่างนี้ด้วยเหรอ
Find a way to resist attack.
โอ้สุดยอด อะไรกันนี่
Watch out!
ต้านทานไว้
Just hang in there.
นี่ กระแทกกลับไป ใช้ท่า
Now's the time!
คัมภีร์ไร้อักษร
Hey!
I can't fall now.
จริงๆก็คือคัมภีร์หมึกหมด โอ เคชนะแล้วนะครับ
We actually beat the Satanic Spirit!
โอ้นี่ไงลักษณะการเล่นนะครับ ดูพื้นฐานแล้วเนี่ยมันเหมือน Idle แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นค่าพลังงานนะแล้วก็เป็นด่านลุยไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ตอนผ่านด่านแรกไม่มีดาวนะ
Is there
อาจจะไม่มีดาวหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับ อ๋อแล้วก็เขาบอกว่าถ้า login ครบ7วันจะเลือก SSR ได้1ตัวด้วยนะครับแต่ว่าเกมนี้ตอนนี้ยังรีไม่ได้นะเพราะว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาให้ผูก Google หรือไม่ก็ Facebook นะครับต้องทำ Account เพิ่มถ้าเกิดแบบใครอยากลองหลายตัวนะ แต่แน่นอนแนวนี้
Ink Spirit lands to guard encounters.
นะบอกเลย
Are you the worthy?
ซุนหงอคงต้องมายังไงก็ต้องมีอ่ะ โอ้ยได้คนมาช่วยแล้ว
You're injured. Let me treat you first.
พญาผู้กัน
I'm good at healing.
โอเค
I'd like to have a try.
ใช้ท่าหน่อยผมเป็นตัวบัฟอ่ะ
Mountains rise and flowers bloom.
ฮิว
Huh? Where did...
I drew it.
Wow.
อ๋อพญาผู้กันนี้สามารถวาดนกมาฮิวได้ ร้ายกาจ
Is this my true power?
โดนท่าพระคัมภีร์ว่าแต่พระคัมภีร์แล้วเราเป็นจำ ซัมจั๋งเงี้ยเหรอ
Here's something for me. Are you ready for it?
โจมตีอีกสักครั้งหนึ่ง
Fragmented mark.
คัมภีร์และอักษรเศษยัน
Feel the storm.
เฮ้ยเรามีวิชาคัมภีร์และอักษรนี่นะ
Trigger Spirit Link to heal them more effectively.
เจ๋ง ฮิวต่อฮิวต่อพญาผู้กัน โหรักษาบาดแผลได้
Hey!
กระต่ายจันทราเต้นเข้าไป เจอคัมภีร์และอักษรอีกทีหนึ่ง
Mark.
เศษยัน
Will
Wow! You're a stunning beauty!
ชนะเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยภาพสวยเลยนะ พญาผู้กันนะครับจับมือเราแล้วบินเข้าป่า เราไม่เคยเจอกันจริงๆเหรอ
I was originally a stroke used by the Buddha to transcribe sutras,
เขาบอกว่าเขาเป็น ผู้คัดลอกพระ
but I was enlightened by Buddha's teachings on Vulture Peak and then took form.
ไตรปิฎกของพระยุไลนะ ครับ โอ้มีรายละเอียดด้วย
Then
ได้รับภาพประกอบใหม่ สวยเลยอะ เนี่ยเท่าที่ดูไม่มีดาวนะ
Help! Somebody help!
Stop right there! There's no escape!
เจอสุนัขฟ้าคำรนนะไล่ตามมา น้องก็ตายแล้ว เฮ้ยโหดู ซุนหงอคงอย่างเท่ อย่างนี้ต้องไปหาไซอิ๋วดู
I'm
I'll stop them.
ถึงจะอิน ไปท่าไม้ตาย
Is this my true power?
คัมภีร์ไร้อักษรธรรมะไร้ตัวตน ชีวิตมันต้องเดิน
Jade Rabbit is affected by the enemy's spell.
ลองไป เรื่อย ชีวิตมันต้องตามพระ
She can't move now,
ถังซัมจั๋งใช่ ไหม
but my spell can remove such effects.
Okay.
ทหารฟ้า
Strike! In the dark!
โอ้สุนัขฟ้าคำรน ท่าอย่างเท่เลย โฉบมาเอ้ยแต่ว่าตัวละครมันสวยนะ เอ้า
Oh, is it so
ซุนหงอคงมาแล้วโอ้โหแต่ว่า
loud? I was having a sleep.
ทำไมซุนหงอคงไม่เท่เลย
Great Sage!
เหมือนลิงขี้เมา
Are you victorious?
Victoria.
อารมณ์ประมาณ ว่า
So you've been hiding in the fluff.
คุณกินเนี่ย
Long time no see.
คุณกินที่แบบกำลังเมามาแต่เป็นลิง โอเคไหนดูท่าซุนหงอคงหน่อย มันต้องระดับเทพอยู่แล้ว
Let me take
โอ้โหกระบองยักษ์ ดูดิ ตีซ้ำอีกต่างหากเวลาศัตรูตาย
Ooh.
โอ้ passive ดีมาก นี่ไงเสาค้ำสมุทรหลังจากสังหารเป้าหมายได้ จะเปิดใช้งานตีอีกครั้งนะครับแล้วก็ไล่โจมตีแล้วก็ ตีอีกครั้งเนี่ยก็คือหลังจากที่สังหารได้อีกเนี่ยก็จะไล่โจมตีได้อีกนะครับสูงสุด3ครั้ง ค่ายสรรพสัตว์สีเขียวนี่คือสรรพสัตว์เนอะตำแหน่งนักรบนะครับ
Fragmented Mark.
ตัวเมตาแน่นอนซุนหอคง ตีซ้ำได้แบบนี้
Let the ink
คือถ้าแบบ
Don't get
อัพขั้นเยอะๆแล้วบวกเยอะๆโหดแน่ตัวแบบเนี้ย อ่ะชนะมาได้นะครับ
Going, Ink Spirit.
drop ของมามีอะไรบ้างยา EXP ขั้นกลางยา EXP ขั้นต่ำแล้วก็เหรียญนะครับอันนี้น่าจะใช้ในการอัพเลเวลอยู่แล้ว
Thank goodness you've come in time.
ปลดล็อกภาพมา
Here, over here. Let's head back to Water Curtain.
กลับไปที่ ถ้ำสุยเหรียญกันก่อน
Scripture.
How?
เอ๊ะ เรารู้จักกับซุนหงอคงด้วยเหรอ
And after that battle, I brought you back from...
Vulture Peak?
Because of the power.
ทำไมเขารู้จักเรา
I've got such power.
Your power.
A spell?
เหมือนเป็นตำนานอะไรสักอย่างนะต้องลุยไปเรื่อยๆ โอเคปลดล็อกฟังก์ชันนะ ครับ
Enter here.
รับสมัครหรือว่า
I promise
สุ่มกาชานั่นเองนะ
this is what we...
เริ่มมานี่คือ
Is it a cart card?
ฟรีก่อนทีหนึ่ง
Carp card?
ยันปลามังกร
The cart card is an ancient artifact.
Yes,
โอ้โห
but so were
ยันอโรวาน่านี่เอง
Huh?
Yeah, with the...
But I'm not skilled enough to...
โอเคต้องใช้พลังงานของตัวเราด้วย
Don't hold your breath.
นี่ ไงง่ายๆกดแค่นี้ใช้พลังงานในการ
Focus. Channel the energy and feel it.
สุ่ม <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่พลังงานแล้วนี้พลังเงิน
Amitabha.
ได้รับ
Heard the
ปีศาจหมีดำนะครับโอ้โห ปีศาจนี่อย่าง
Huh?
เฟี้ยวอะ
Hey, Black Bear. Scripture use Scripture? Rest assured.
โอเคเราได้ปีศาจหมีดำมาแล้วนะ ครับ
But you have to give me.
อย่างนี้มันต้องมี
We're facing tough enemies.
ปีศาจกระทิง โอ้สุ่มกาชารู้สึกว่าจะมีการันตี SNR ด้วยนะครับ ถึงตามจำนวนนะ อันนี้เหลืออีก49ครั้งนะครับโอเค ปลดล็อกฟังก์ชัน
Take a look at the characters here.
ฝึกฝนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการอัพ พลังนะครับนี่ไง
Let's try out the EXP pill here.
ใช้ตัวเม็ดที่เราได้มา เม็ด EXP นะ
All right, try it yourself.
โอเคแล้วก็อันนี้
What's that delicious
อัพได้ที ละ5เลเวลคือระบบมันเหมือน Idle นะ ครับที่อัพทีละ5 เลเวลแบบนี้
Well, since
แล้วก็ใช้ EXP กับเงินเพียงแต่ ว่า
with help from Black Bear Spirit,
มีระบบพลังงานเข้ามาด้วยใช่ ไหม
it's time for us to go against Lord Erlang.
เดี๋ยวลองดูนะเมื่อกี้179
For centuries,
โอ้แต่ภาพสวยน่าเล่นเลย นะ
the Heavenly Court's been after the royal scripture.
ไปเจอกับ จอมเทพเอ้อหลาง
It's just that the
เสิน
But Lord
มา
He is a guardian, so he'll be perfect for protecting.
โอเคเราเอาหมีดำลงมาช่วยนะครับ
We're all set.
จัดทีมนี่ น่าจะ
Let's go.
ลงได้5ตัวละครนะ โอ้นี่ไงมีเรื่องบัฟธาตุจริงด้วยนะครับแดงชนะเขียวเขียวชนะน้ำเงิน น้ำเงินชนะแดงนะครับแล้วก็มีแสงมืดด้วยครับ ไปลุยกันต่อ เฮ้ยแต่ว่าเขาทำดีนะ แบบเหมือนเรานั่งดูหนังอะ
Look how weak you've become.
เหมือนนั่ง ดูซีรีส์ไซอิ๋ว
How many more rounds? Let's see Victoria.
I also can't.
เออหลางอย่างเท่เลยว่ะ เออหลางที่คุ้นเคยสำหรับผมนี่คือแบบหัวล้านแล้วมีตา
This my true power?
ที่ 3 <laughs> อันนี้แบบพริ้วมาเลยอะ แต่ก็คงทรงๆประมาณนี้แหละ
Huh. Here's something from me. Are you ready for it?
นี่เจอถ้าไม่ตายน้องก็ตาย ระเบิดไป โอ้นี่ไงถ้าเกิดเราตีแล้วได้เปรียบนะครับมันจะขึ้นว่าได้เปรียบเนอะ คือถ้าชนะ หมีดำเราลงมาเพื่ออะไรเนี่ย
Exhortation.
เลือดจะหมดแล้วเนี่ย โอ้มาช่วยตีตัดเลือดให้ ซุนหงอคงใช้อันตินี่เอง เจอกระบองฟาดตีซ้ำ มันยังไม่ตายโอ้โหหมีแล้วหมีดำแตกไปแล้วนะ
Root out trouble at all costs.
Firm as mountains.
โอ้โหมีท่าอีก ดวงตาแดนมายาเอ้ยเดี๋ยว
Cast a spell.
โอ้มีอิทธิฤทธิ์ของจอมเทพ
Don't worry.
เออหลางแยกร่างมาเป็น3ธาตุ นี่ไงเรื่องธาตุนะครับ สรรพสัตว์สีเขียวเซียนสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ปีศาจสีแดงแล้วก็มีเทวะมารอีกนะ สรรพสัตว์ชนะเซียนเซียนชนะปีศาจปีศาจชนะสรรพสัตว์นะครับแล้วก็เทวะกับมารชนะแพ้ทางกันเอง โอเค โจมตีใส่ตัวนี้ดิได้เปรียบ ยิงต่อนี่ยิงเสร็จตัวนี้ ได้เปรียบเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
Still, not enough.
ยิงต่อ ได้เปรียบ
Let the ink flow!
Amitabha.
อ้าวร่วงไปแล้วร่วงไปแล้ว ลุงอีฮิวดีกว่า
Fragmented mark.
หมีเรา ซุนหงอคง ฟาดไปก่อน ตายแล้วยังไง เอ้ยกลับคืนอะไรอะ
Still, hadn't it been for the
โหเอฟเฟกต์มันเยอะจังเทพเออหลาง
The world works.
โอ้โหดูใช้ท่าอีก
My watch!
เดี๋ยวเอเนรูเหรอ โอ้โหดูอะไรกันเนี่ย สายฟ้าตายหมดนะครับ
Scripture. I
Great Sage, how can I help?
โอเค ซุนหงอคงบอกว่าต้องการความช่วยเหลือจากเรานะ
Close your eyes.
เมื่อกี้ยังไม่ชนะ
Scripture.
Where is this?
โอ้ร่างซุนหงอคงหายไป กดค้างเพื่อปลดผนึก ต้องปลดพลังใช่ไหม โอ้โหอย่างเท่ ก็ว่าอยู่เมื่อกี้มันดูเป็นแบบลิงขี้เมา <laughs> มันต้องร่างนี้ร่างทอง
Here I am, the great.
โอ้โหมาแล้วของแท้คือตัวนี้ โอ้เพลงขึ้นเลย ฟาดดิครับโอ้โหดู ความโหดเพิ่มขึ้น นี่แหละฉีเทียนต้าเซินของแท้ เรียบร้อยนะครับแค่ตีธรรมดาก็ร่วงแล้ว ชนะ
I'll keep fighting until all oppression ends.
แต่ว่าตายไป4ตัว <laughs> แต่ว่ามันไม่มีแบบดาวบอกนะ ครับสำหรับการเล่นด่าน
Lord Erlang, the outcome is... That's not necessary.
โอเคแต่ยังไงก็ตายหมดแหละเมื่อกี้
However, the heavenly...
เพราะว่า เนื้อเรื่องบังคับนะครับ
Since I brought scripture...
อ้าว
Great Sage! Great Sage! Great Sage!
ซุนหงอคงสลายไปแล้ว
Great Sage!
เรียกพลังออกมาจนหมดเลย
Great Sage, it's all because of me that...
ได้รับภาพประกอบเพิ่ม
Don't worry. Grandmaster gave me a useful tip. Let's read about it.
อ่ะอันนี้จะเป็นบทที่1ผ่านแล้วนะครับ
It's a divine branch.
ได้รับภาพมาเหมือนกัน เนี่ยถ้าเราเล่นถึงบทที่4จะได้ SR พยาวานรผู้เทียบเท่าสวรรค์นะครับ บทที่2ก็มีตัวซึงหงอคงนะ ปลดล็อกฟังก์ชันชะตา ชีวิตมานะครับ
Here is where you can see Sun Wukong's fate.
ดูซิ
Consume divine branches and activate
อ๋อเป็นการเสริมแต่ง skill โอ้เมื่อกี้ คือของเสริมแกร่งนะ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบ passive นะครับแล้วก็ ปลดล็อก cooldown ของพวก skill ต่างๆนะครับพวกพลังอะไรแบบนี้ โอ้มันสามารถปลดล็อกไปได้ถึง UR เลยนะ โอเค
How is it? You
Oi, over here! I've got something great for you before you leave Flower Fruit Mountain.
ไป ลุยกันต่อ นะครับ 1-5
Monkey
เฮ้ยเหมือนจะได้ตัวกาชามาด้วย เอาจริงภาพการ์ตูนสวยมาก เลยนะ
The view on Flower Fruit Mountain.
Huh, because it's my
คนที่ชอบ ไซอิ๋วนะครับน่าจะชอบเลยเกมแนวนี้ คัมภีร์ปรากฏ
Let's head back to Water Curtain Cave. Power up here.
อ่ะตอนนี้เราก็จะได้สุ่มกาชา1มันตินะครับ ปึ๊บ เอ้ยมีลิงสีทองออกมา ตัวนี้แหละที่บุกสวรรค์ <laughs> อันนี้ได้ราชาครูเสือมา
The Tiger Immortal, friend to the Terry.
ระดับ R ปีศาจนะแล้วก็เทพเจ้าที่นะ
Again,
ครับ
Lao wants us to check. We have guests at Gao Village.
เกาชุยหลาน
How many steamed buns do you need?
Little Scripture, nice to see you again.
ปีศาจหนู
My foster father sent me to find.
เฮ้ยตัวละครน่ารักว่ะ
Rooster crows thrice. It's time to get up, little one.
แล้ว ก็อันนี้ <laughs> ชื่ออย่างฮาเทพดาวลูกไก่เรามีหัวเป็นไก่ด้วยดิมันนี้ไม่ใช่ลูกไก่แล้ว มาแล้วตัวสีทองที่เราได้
So you're the scripture.
SSR นะ ครับ อังไฮยี่นะ
I'm not interested in you, but if you dare to mess with
ตัวมีด แล้วก็สรรพสัตว์เหมือนกันนะครับ โอเค ยืนยัน เนี่ย login วันที่2นะครับจะได้ฉางเอ๋อนะครับแล้วก็มาที่7เลือกตัวได้นะ มีเพียบเลย หลางนาจ้า ยมทูตขาวดำนะครับ เทพหนำเก๊กฉางเอ๋อ พญามังกรทะเลบุรพา ถักทะลีทีอ่อง <laughs> เดี๋ยว อ่านถูกหรือเปล่าวิหกเก้าเสียนนะครับปีศาจเขาเงินอ้าวเอ้ยเขาทองก่อนแล้วก็เขาเงินนะครับปีศาจจิ้งจอกปีศาจแมงมุม องค์หญิงนกยูง มังกรขาว ตือโป๊ยก่ายโอ้โหดูตือโป๊ยก่ายดิ อย่างเท่พระถังนะครับแล้วก็ ราชินีเมืองแม่ไม้กับอังไหยี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเลือกก็เนี่ย เอาต้องเลือกเลยเหรอ ไม่น่าจะต้องนะ กด back ย้อนกลับมาได้โอเค แล้วก็อันนี้เป็น login สะสมนะครับ5วันได้หยกนะแล้วมีตัวกาชาอีกด้วย โอเคอันนี้ได้28ก่อน โอ้มีเติมเงินครั้งแรกด้วยนะ โอเค พญางูแสงอาทิตย์ปีศาจหนูเทพดาวลูกไก่ คลิกรับรางวัลก่อน มีหยกมาอีกนะครับโอ้ตรงนี้ สามารถเติมได้เลยเหรอ แต่น่าจะเป็นโบนัสตอนที่เปิดจริงนะครับอันนี้น่าจะเป็น CBT แล้วก็ reset อ่ะเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะได้รับของนะครับมีหยกมังกร แล้วก็เหรียญเงินอีกนิดนึงนะครับ
Off we go then, to Gao Village.
จำได้ว่าเขาเขียนว่า จบ 2-1 ใช่ไหม นี่ไงหายนะทะเลบุรพา ไปลุยกับเทพมังกรเจ้าสมุทร พญามังกร มา 2-1 นะครับ คือเป็นเรื่องราวแบบไซอิ๋วเลยแหละ ถ้าเกิดใครเคยดูนะ เจอพญามังกรแล้วเดี๋ยวก็ไปเมืองแม่ไม้ใช่ไหม เมื่อกี้ได้ตัวใหม่มา เอาหมีดำออกก่อนนะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนมันวางตัวได้6นะครับตอนแรกผมคิดว่าวางได้5โอเคได้อังไหยี่ลงมา1ตัวนะครับ ของเรานี่ทีมเขียวมาเลย ต้องจัดการกับพวกกุ้งหอยปูปลาตรงนี้สามารถเร่งเวลาได้นะครับ แล้วระบบออโต้ล่ะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่อง skill นะครับรายละเอียดของแต่ละตัวเนอะ โอเค
Is this my true power?
ยังไม่ตายฮะ ขออีกทีหนึ่ง
Five elemental cart charge!
อังไคยี่โอ้โหเป็นมังกรเพลิงติดเผาไหม้ด้วย เป็นไงล่ะ นี่เนี่ยเสีย เปรียบก็ยิง
Here's something from me. Are you ready for it?
ยังไม่ตาย อีกทีนี้ซุนหงอคง นี่ท่าเดิมฟาดใส่หัว ก็ตีซ้ำเรียบร้อยครับ ชนะมาแล้ว ลองย้อนกลับไปดูหน้าแรกสิ อันนี้เป็นของขวัญล็อกอินก็อย่างที่บอกไปเฮ้ย14 วัน เลือกตัวละครเทวมารได้นะครับโอ้ เดี๋ยวมันจะมีหงอคงมารด้วยใช่ไหมอย่างเงี้ย โอเค ไหนมาดูซิว่าเขามีอะไรแจกหรือเปล่า อันนี้รับของแล้วเส้นทางชะตากรรม ทัศนาจร ตรงนี้มีดูโฆษณานะครับเพื่อรับพลังกายแล้วก็เหรียญได้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นข้อเสนอพิเศษนะครับ พวกของต่างๆอันนี้น่าจะรับได้เลยนะ ตามเลเวลคล้ายๆ Battle Pass ถ้าเกิดเติมก็ได้หยกเยอะขึ้นนะครับ แพ็คสุดพิเศษรับมา อันนี้เป็นพวกแพ็คนะครับมีดูโฆษณารับหยกด้วยนะ มีรายวันรายปักด้วย <laughs> รายปักนี่รายยังไง อาทิตย์หรือว่าเดือน โอเคอันนี้เดี๋ยวค่อยมา เก็บนะครับอ่ะดูในซองจดหมายนี่ไง จดหมายฟางซุ่นนะครับมีตั๋วกาชามาอีก5ใบ มีหยกมาอีกนะครับแล้วก็อันนี้ นี่ตั๋วอีก13ใบพร้อมกับได้ตัวละครด้วย สวัสดิการล่ะ สามารถรับตรงนี้ได้นะครับน่าจะเป็นพลังงาน เป็นซาลาเปานะ โอเคน่าจะครบแล้วนะ เหลือแค่ดูโฆษณานะครับ เปิดย่ามดู มีถุงหยกอยู่นะครับแล้วก็ อันนี้ตัวละคร แก่นแท้ปีศาจหนูนะครับใช้ปุ๊บ
Life in Heaven's palace may not be as free as in the mortal realm, but it is certainly more comfortable.
ก็จะได้เป็น ตัวเลยใช่ไหม วันนี้มันยังใช้ไม่ได้ดิ มันน่าจะต้อง ครบ60ก่อนนะ ราชครูเสือนี่ไงเลื่อนขั้นได้แล้วนะครับ โอ้ skill จะแรงขึ้น โอเค สุ่มอีกสักทีได้ไหม ขอดูทางขวานี่ก่อน เพื่อมีตั๋วอีก เหมือนจะไม่มีแล้วนะ โอเคไป สุ่มอีกสักมัติหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ลิงทองมา เอ้ยมาด้วย แจ๋วเลย
I'm Ginger,
จินจามาก่อนหนึ่งระดับ
guardian of the Buddha.
R เทพยักษ์นะครับ SR
How dare you wreak
องค์หญิงว่านเซิง
misery?
ระดับ R
The king is
ปีศาจสิงโตระดับ R
Have you seen the Thunderlord, kid?
เตียนโบ้นะครับ
There'll be consequences if the rain.
ระดับ R แล้วก็ตัวนี้ SSR
I, True Lord Erlang of Yanjiaho,
โอ้ จอม เทพเอ้อหลางนะครับ
Oh, so you're the one
แล้ว ก็โซเอ๋ง โอเค อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะหากใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Store ไทยนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเป็น closed beta เนอะโอเควันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ